สวัสดีครับผม สวัสดี FC พรานคองพี่น้อง สวัสดีครับ นี่พาเบิ่งวิธีการมัดซุ้มปลาตะเพียนครับผม พี่น้อง ผมจะใส่ประมาณจาก 3-4 งาครับผม อันนี้งาน้อยๆครับ เด็ดยอดมันออกเด้อพี่น้องเด้อนี่ ยอดออกครับผม ไว้จะเสียบเบ็ดครับผม ใบม่อนสำหรับพรานคองครับที่งามที่สุดครับผม นี่พี่น้อง สิเป็นใบใหญ่ครับผม ใบกลมครับผม นี่เป็นใบลักษณะเดียว งามที่สุดครับผมนี่ ใบกลม แล้วก็เรียงได้งามครับผม นี่ใบที่สวยที่สุดเลยครับผม ใบหม่อนครับผม ครับเดี๋ยวครับผมวิธีการมัดพี่น้อง ยอดก็งามครับผม ใบงามแฮงพี่น้อง นี่ฮะ ปอกออกน้อง ปอกออกครับผม ปอกออก มันจะปั่นเนาะพี่น้อง มันก็ไม้เก่าๆครับผม ไม้เก่าของลุงครับผม ที่เพิ่นบ่ได้มาซิด เพิ่นมาซิดหลายมื้อแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นมาซิดดูอยู่ นี่เพิ่นบ่ได้มาซิดครับผม นี่พรานคองก็สิลงไม้เก่าๆครับผม พอดีน้ำมูลก็ค่อนข้างที่จะขอดมูลครับผม บ่ค่อยมีหม่องไปครับผม ผมเอาเรือมาไว้ทางใต้ครับผม ประมาณนี้พี่น้อง ใส่หนังยางครับผม จะได้ความง่ายครับผม ใส่หนังยางสองเส้นต่อกันครับผมพี่น้อง ต่อกันครับผม วิธีการมัดก็ต้องสักหลักครับผม ส่วนหลายการสักหลักมันจะดีครับผม การเฮาไปใส่หลักของเฮือนี่มันก็บ่ค่อยนี่ครับผม การสักหลักนี่มันก็สิเป็นวิธีที่แบบว่าง่าย แล้วก็เวลาซิด เวลาตกมันก็สิได้ซิดอ้อมซุ้มได้ครับผม แล้วก็กวดเบิ่งไม้ข้างล่างว่ามันจะมีไม้บ่ แล้วเราจะค่อยสักหลักครับผม ทำเลใดที่ปลามันเป็นเหือะที่ว่าเป็นเวิ้งที่มันปลาเที่ยวออกเที่ยวเข้าได้ง่ายครับผม แล้วก็เฮาซิดบ่กอไม้กอไหลอะ ไม้ข้างล่างก็พยายามเอาออกให้หมดครับผม ไปพี่น้อง มันก็ขึ้นอยู่กับการมัดครับผม เวลาเหือะใดเหือะใดที่มันเป็นเวิ้งเป็นหยังแหน่ เฮาก็สักตรงกลางเลยครับ มันสิได้แบบปลามันสิได้เข้ามากิน มันจะบ่ได้ย้านครับผม เวลามันสิกินเบ็ดเฮา มันจะกินเบ็ดเฮาเร็วครับผม กินง่ายครับผม คือจั่งเห็นพรานคองซิดครับผม โยนไปปุ๊บได้เลยครับผม บางเทื่อเวลาปลาเข้ามากินมันจะบ่ตื่นครับผม วิธีการเฮาสักซุ้ม เฮาต้องเบิ่งทำเลนำครับผม ไปพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม ย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อผมอยู่ใต้ทัก แดดครับผม ใส่หนังยางจะมัดง่ายครับ เคียนแล้วก็แล้วเลยครับผมประมาณนี้ครับผม พี่น้องมื้อนี้ค่อนข้างที่จะลมครับผมมื้อนี้ ค่อนข้างที่จะ ลมแห้งครับผม พรานคองสิได้บ่ครับ <laughs> เดี๋ยวดูกันครับผม สิ่งสำคัญนะครับผมปั่นครับผม สิ่งสำคัญ ของการตกปลาตะเพียนครับผมต้องปั่น บ่ปั่นบ่ได้พี่น้อง กว่าจะเขามากินก็บ่ใช้เวลาบ่ต้องก็เป็นมื้อครับผมกว่ามันจะรู้ซุ้มครับผมเราต้องปั่นนำครับผม มันถูกกินมันก็จะแล่นหาครับผมพอมันแล่นหาตัวหนึ่งตัวสองมันเข้ากินมันจะโฮมกันกินครับผม หมายนี้จะมัดจัก5 6 7ซุ้มครับผม อันนี้มัดเพิ่มหม่องใหม่จัก2ซุ้มครับผม มัดเพิ่มเลย จากนั้นเราก็ตีตีให้มันกระจายครับผม เอาคายขวดออกไปมันทั่วๆครับผม ไปไกลๆ เรียบร้อยแล้วครับผม ตัวนี้ถอดลักออกพี่น้องลมครับผมผมสัก พอได้มัดซุ้มซื่อ ไปพี่น้อง มัดอีกจักซุ้มครับผมก็สิได้ซิดครับผม ไปเบิ่งว่ามันจะเข้ากินบ่พี่น้องไป เทคนิคหลายเทคนิคตัวโพดพี่น้อง